พุทธจารึก พุทธคุณศิลปะบนพระเครื่อง ในยุคพระสองแผ่นดินกับ TaiToBe Channel คุณธนโชค มีแก้ว
เราเองก่อนที่เราจะอธิบายหรือเราจะมาพูดอย่างนี้ได้คือเราต้องมีผลวิเคราะห์อย่างนี้ก่อน
อืมเอกสาร
นะครับเป็นใบ analyze องค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร
ค่ะ
ฮะท่านเป็นคนสร้างเพราะจะลึกไว้ข้างหลัง องค์นี้เป็นองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร อยู่ในยุค 2505 อย่างสมมติว่าอย่างพระสมเด็จเนี่ยพระสมเด็จที่บอกว่าเป็นพลอยแท้เนี่ยจากผลวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ
หมายเลข2
ที่มีน้ำหนักเยอะๆคือ
ครับใช่ครับเดี๋ยวมาให้ดูนะเนี่ย เดี๋ยวต้องย้ำก่อนนะอันนี้เป็นของส่วนตัวแล้วเราก็มาเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ
ค่ะ
เป็นชุดประพาสยุโรปนะครับ
ช่วงที่
ชุดนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะแล้วผลวิเคราะห์เนี่ยนะครับแล้วเห็นพลอยไหม แล้วตัวอักษรตัวเนี้ยฮะตัว BR เนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมฮะมันมีอยู่ในนี้ เนี่ยครับ BR เนี่ย ZR พวกนี้อีก แต่พวกนี้คือพลอยที่เราวิเคราะห์ออกมาพวกนี้คือธาตุที่อยู่ในเม็ดพลอย บ่งบอกเป็นพลอยแท้
อืม
นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่เกรดไหน ใช่ไหมฮะและอีกอันหนึ่งที่บันทึกไว้ก็คือข้างโปรตุเกส
มันพิมพ์มันบันทึกเป็นการกดไม่พิมพ์ลงไปใช่ไหมคะ
ตอกครับ
โปรตุเกส
ครับโปรตุเกสครับข้างบนนี้อะไรฮะโรม ข้างนี้เยอรมนี
อืม
ครับแล้วข้างนี้เป็นฟรานซ์ซึ่งนี้ยุโรปหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่มายึดประเทศไทยเนาะ
ทำไมเอ้าแล้ว ทำไมมีการสร้างพระขึ้นมา
พวกนี้พุทธจารึกเนี่ยจารึกไว้ในองค์พระ
บอกเรื่องราว
แล้วนี่เป็นเนื้อเปียกทอง ท่านดูหมายเลข2ทองเท่าไหร่
อืม
AU 3.7% องค์หนึ่งอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าอันเนี้ยใช้ประหลอดในการผสม Hg Hg ตัวนี้คือประหลอด
ผสม
ครับใช่ฮะเนี่ยเราศึกษาอย่างนี้ศึกษาจากวิทยาศาสตร์ศึกษาจากการวัดพุทธคุณ นะครับ แล้วเราก็ดูเนื้อพระนะฮะอย่างเงี้ยใครจะส่วนใหญ่เขาคิดว่าไม่ใช่ของแท้ มาจากในหีบหมดนะครับ
ในหีบค่ะ คือสมบัติอันนี้
ครับครับผมส่องให้ดูผมจะส่องให้ดูเนื้อนี้นะ
ฟรานซ์ ค่ะ
เห็นไหมฮะดูทองที่เขาผสมเข้าไป มันไม่ใช่ทองทั้งหมดเอกสารเนี่ยที่เราไปสแกนมาเนี่ยบอกเราผมก็ขยายที่ 5,000 เท่าให้ดูแก้วมันจะขึ้นสีน้ำเงินไหม แก้วมันจะขึ้นใสนี่ไม่ใช่ควอตซ์นะครับเพราะว่าตัวเอกสารที่นี่มันบอกว่ามีสารที่มันอยู่ในพลอย
โอ้ เพราะในสมัยก่อนการเจียระไนอาจจะไม่ได้ คม
ครับใช่ครับ
เท่ากับปัจจุบัน
ฮะ เนี่ยฮะแล้วเนี่ยคือทองที่อยู่ในองค์พระนี้แสดงว่าเป็นทองเก่ามันจะหดตามเนื้อพระหดตามเนื้อรักที่เขาจุ่มเสร็จปุ๊บเวลานั้นเสร็จทีแรกๆเลยเวลาเราปิดเนี่ยคือทองก็ต้องอยู่บน
อ่า โอเค อ่าใช่ค่ะ
นะทองอยู่บนเสร็จจะต้องเรียบตึง
ตึง
ถ้าเป็นของใหม่แต่ถ้าเก่าเสร็จเขาจะหดอย่างนี้
ค่อยๆซึมลงไป
ใช่ครับแล้วก็แคนไซที่อยู่ข้างในเขาจะทะลุขึ้นมาจากในเนื้อของทองจะทะลุขึ้นมานอกจะออกเป็นสีขาวๆครับใช่ครับเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยไม่แท้ด้วยหูนะฮะไม่ได้แท้ด้วยปากส่วนหนึ่งเราต้องศึกษาเราต้องดูว่าเขาจะได้ไม่หลอกเรา
ดันออกมา ก็จะประสานกัน ก็อันนี้คือมันเลยตำราไปแล้วแหละ
ครับใช่ครับ
นะคะ
<laughs> ทองก็เหมือนกันฮะเราต้องศึกษาเรื่องทองสมัยนู้นทองสมัยแต่ก่อนเนี่ยตั้งแต่ยุคของสมเด็จเนี่ยนั่นคือทองคำแท้นะฮะตีให้บางนะไม่ใช่เหมือนทองวิทยาศาสตร์สมัยนี้นี่ฮะอย่างในแขนผมเนี่ยนี่ก็คือของสมเด็จโต
ค่ะ อ่า
นะครับก็จะเป็นหลักสีนะครับก็จะเป็นหลักสีหรือจะเป็นอาจจะเป็นสีเดียวกันแต่เนี่ยบ่งบอกว่าทำในรัชกาลที่4ฮะหมายถึงว่าเราจะเทียบให้ดูว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยพลอยอย่างเนี้ยมันจะไม่มีราคาเพราะฉะนั้นเขาจะทิ้งกันเรี่ยราดไปหมดเพราะรัชกาลที่4เราเขาให้คนไปเก็บมาแล้วมาทำเป็นมวลสารในพระที่ออกจากวัดเรานะครับพระที่ท่านขึ้นมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือ มีคนเก่าคนแก่ท่านเก็บไว้ให้ราชวงศ์ของเชียงใหม่ท่านก็มาเก็บไว้ที่นี่แล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นคนเอาไปมอบให้อย่างเงี้ยครับเวลาคนมาทำบุญนะฮะ ของวัดเราเนี่ยก็จะมีพระสมเด็จแล้วก็มีพระรอดลำพูนอันนี้คือการเขียนยันในแผ่นนาคแผ่นเงินแผ่นทอง แล้วก็ขูดออกมา
อ่า
โปรดใช้วิจารณญาณ
ผมเวลาผมจับเนี่ยนะเดี๋ยวเราดูเนี่ยถ้าดูเส้นนี้นะเส้นผมเส้นนี้นะเดี๋ยวมันจะวัดคืบให้ดูนะนี่เห็นไหมฮะเวลาผมวัดเนี่ย
อ่าใช่นี้ค่ะ ค่ะ คือหนึ่ง
ถ้าวัดคืบแล้วให้ดูนิ้วนี้นะ ดูปลายนี่นะผมแตะเนี่ยเห็นไหม มันจะชนใส่พอดีครับมันจะเสมอกัน
อืม ชน ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยแต่ผมอัญเชิญ พระแม่กวนอิมขึ้นเนี่ยนะแต่สมเด็จโตปลุกเสกนะฮะ อันดับแรกผลเสร็จปุ๊บท่านเห็นขนผมลุกไหม
อ่า
ผมลุกแล้วนะอันนี้เสร็จพวกวัดเนี่ยฮะ
คนลุกค่ะ
ยังไม่ถึงนาฬิกาอะไรนะ ฮะ
อ้าว
อ้าวหายไปไหน ท่านเห็นอยู่กับตา เนี่ยท่านยืดให้ดู เสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะวัดคืบไปดูอันนี้แสดงว่าท่านยืดให้เราดู
อื
นะครับเป็นองค์พระสมเด็จองค์ไหนก็ได้ครับองค์มีพระธาตุยิ่งเยอะนะครับ
ม อืม เป็นความ
องค์มีพระธาตุอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยนะ
เอา
นะฮะผมจะจับให้ดูนะวัดให้ดูก่อน
คนยังลุก
เอาวัดให้ดูก่อนเอาวัดให้ดูอย่างครั้งแรกก่อนนะนี่นะ นี่นะ อย่างเงี้ยนะให้ดู นี่นะฮะนี่มันเดิมแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ยืด อย่างเงี้ยอย่างแพมเองสามารถแบบ
ถ้า
ทำได้ไหมอ่ะไม่ได้ต้องคน
ไม่ได้นะฮะ ต้องมีหนึ่งครูบาอาจารย์นะ
รู้ว่าคนทั่วไปแบบฉันเช็คได้เลย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะสวดชินบัญชรท่านแล้วท่านต้องมอบให้ด้วยให้เราได้แสดง
อืม มีหน้าที่
ได้แสดงให้เห็นกัน
เขาเรียกว่ามีภารกิจ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม TaiToBe Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ